ว้าว โอ้โห หวานเจี๊ยบอื้อหือใครอยากได้ skin ฟรี skin นี้ เอฟเฟกต์ warp ถาวร เอฟเฟกต์วิ่ง เอฟเฟกต์สังหาร อีโมจิกรอบโปรไฟล์ ลูกแก้วง่ายๆ ห้า ลูก skin ระดับ Ultimate และฮีโร่ฟรี รวมทั้งคูปองฟรีๆ ง่ายๆ ได้ถาวรทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูคลิปนี้ด่วนวิธีทำกิจกรรมรับคะแนนแลกของฟรีเหล่านี้ต้องดูช่อง Kilopond โดยด่วนเดี๋ยวสรุปให้ฟังนะครับ ก่อนที่จะไปดูกันฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วไปดูกันเลย
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม RoV มาแนะนำแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกง ใครกำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมไปกดกันเด้อ
อย่างแรกนะฮะมาพบกับพี่หมาปักวันนี้อีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยวันที่ สามสิบ นะฮะเดือนเมษายนหรือว่าสิ้นเดือนที่พี่ปักอัดคลิปกันนั่นเองนะครับซึ่งกิจกรรมเหล่านี้ที่จะบอกเนี่ยบางกิจกรรมเนี่ยมานานแล้วนะฮะแต่ว่าสิ่งที่อยากบอกเพราะว่าอยากจะมาสรุปให้หลายคนเนี่ยฟังและเข้าใจว่ากิจกรรมเนี่ยต้องเล่นยังไงกันแน่ตอนนี้เนี่ยต้องขอบอกเลยนะฮะว่า Valor Pass Season เนี่ยสามสิบเก้าเนี่ยมันมาแล้วนะทุกคนใครที่จัดเนี่ยก็รีบจัดรีบหารีบซื้อนะฮะมันมาสักระยะหนึ่งแล้วซึ่งคอมเมนต์กันมาหน่อยว่าทุกคนเนี่ยชอบใจ Valor Pass Season นี้กันด้วยหรือเปล่านะฮะพี่ปักก็อยากรู้เหมือนกันแต่ก่อนอื่นเลยนะฮะอยากจะคุยกันนิดนึงนะฮะสำหรับกิจกรรมใหม่ที่เข้ามาหน้าร้านค้าแนะนำนะอย่างแรกเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมเพื่อเปิดเลือกรับหนึ่ง skin ถาวรในราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คูปองเท่านั้นนะฮะย้ำวันเลือกรับก็คือเราซื้อในราคาส่วนลดนั่นเองย้ำอีกทีเลือก skin ที่มันคิดว่า rare ที่สุดหรือว่าโอเคที่สุดแต่ skin เนี่ยไม่ควรนะฮะ skin นี้ก็เฉยๆนะฮะ skin ที่พี่ปักโดนใจก็นี่นะฮะเป็นอิลูเมียอะไรพวกนี้แหละที่ยังโอเคอยู่หรือว่า skin ของเออร์เราตัวนี้เฮลโบดนั่นเองนะฮะส่วน skin อื่นเนี่ย ค่อนข้างที่จะเฉยแตกคอแตกใจซะเหลือเกิน <laughs> ไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะทุกคนยังมีคูปองไม่ใช่คูปองดิจะเป็นคัมภีร์ขั้นสูงนะฮะในการลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจดจดถุยลดจากหนึ่งร้อยห้าสิบคูปองเนี่ยเหลือเจ็ดสิบห้าคูปองหรือว่าลดครึ่งหนึ่งนั่นเองยี่สิบห้าเล่มนั่นเองนะฮะ
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน ห้า นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ at Richman Shop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
ลืมบอกทุกคนไปเลยตอนนี้เนี่ยกิจกรรมของลูกแก้วทองหรือว่าลอตเตอรี่ตัวไปเนี่ยได้ทำการเปลี่ยนหน้าสุ่มไปเรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งกิจกรรมหน้าสุ่มนี้เนี่ยที่จริงอ่ะพี่ปักไม่มีลูกแก้วแล้วนะถ้ามีเนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายการสุ่มให้เราฟังนะฮะเราจะรู้เลยว่าเราจะได้ของ rare หรือไม่ rare ตั้งแต่เราเลือกสุ่มตั้งแต่ครั้งแรกแล้วนะทุกคน แต่ก่อนอื่นนะฮะวันนี้วันที่ สามสิบ เดือนสี่ใช่ไหมฮะมีกิจกรรมใหม่มาด้วยเป็นวงเวทแหวนอัญเชิญของมือสังหารสีครามนั่นเองนะฮะซึ่ง Gm เนี่ยนางเนี่ยจะให้ใช้ตัวคัมภีร์ขั้นสูงก็ย้ำเหมือนทุกคลิปนะฮะถ้าคัมภีร์ขั้นสูงเนี่ยก็มีโอกาสได้ฟรีสำหรับหลายคนที่มีอยู่เยอะๆซึ่งกิจกรรมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ถือว่าคุ้มนะฮะเพราะว่า skin เหล่านี้เนี่ยก็หลักร้อยขึ้นหลัก สองสามร้อยขึ้นทั้งนั้นแหละทุกคน แต่ถ้าเราสุ่มเลยไม่ได้ skin เนี่ยก็จะมีท่าเต้นด้วยนะฮะแต่ถ้าไม่ได้ท่าเต้นเนี่ยขอให้ได้กระบองสีครามแบบนี้เนี่ยเยอะๆนะทุกคนพอได้เยอะๆเนี่ยมันสามารถไปแลกตัว skin แลกตัวท่าเต้นแล้วก็กรอบโปรไฟล์ดาวินได้นั่นเองนะฮะและนี่คือหน้าต่างการแลกนะฮะขั้นต่ำสุดเนี่ยใช้สามเหรียญตัวกระบองสูงสุดเนี่ยหกสิบเหรียญกระบองก็คือตัวกรอบโปรไฟล์สำหรับทุกคนที่มีเอฟเฟกต์ skill ต่างๆหรือว่ามีตัว skin ต่างๆหมดแล้วนะฮะแต่สำหรับพี่หมาปักคือถ้าเราไม่มีเนี่ยไปแลก skin ก่อนมันดีสุดคุ้มสุดเลย เข้ามาสู่หน้าต่างของหลักของ RoV นะฮะไปสู่ประจนภัยของกิจกรรมที่แนะนำใหม่ล่าสุดวันที่ สามสิบ แล้วก็มาสู่กิจกรรมที่ทุกคนต้องรู้ต้องเล่นเดี๋ยวพี่ปักสรุปให้ฟังในคลิปนี้เข้ามาที่หน้ารวมกิจกรรมเพราะหน้ารวมกิจกรรมเป็นสื่อนำแห่งความสำเร็จเจียเจียเจียนะฮะ คลิกเลยพอคลิกปุ๊บเนี่ยมันจะมาโผล่หน้าต่างหน้านี้สิ่งที่พี่ปักอยากให้ทุกคนได้ทำก็คือกิจกรรมที่มีชื่อว่างานฉลอง ห้า วี ห้า skin และฮีโร่ฟรีกิจกรรมนี้จัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด สองวันที่แล้วจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนั่นเองนะครับกดเข้าไปเลยซึ่งกิจกรรมนี้หลายคนคงจะทำกันไปแล้วแต่พี่ปักเองอยากจะมาสรุปคร่าวๆไว้ทุกคนได้ฟังแล้วก็วิธีการทำง่ายๆที่ทุกคนเนี่ยจะต้องรู้ต้องทำให้เป็นกันนะฮะอย่างแรกกิจกรรมนี้เนี่ยมีอยู่สามเกมหลักก็คือมียิงธนูตีตุ่นแล้วก็โรงละครแจกตั๋วนั่นเองซึ่งสามเกมเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยได้คูปองมาแลก skin ฟรีฮีโร่ฟรีคูปองฟรีหรือว่าอะไรฟรีๆเอฟเฟกต์ต่างๆที่พี่ปักได้บรรยายไปตอนเริ่มเกมนะฮะทั้งหมดเลยซึ่งการเล่นง่ายๆนะฮะที่พี่ปักอยากจะบอกก็คือเราจะต้องมีเหรียญหรือว่ามีตั๋วแบบนี้ก่อนนะฮะเพื่อที่จะไปเปิดโทเค็นเพื่อเพิ่มเวลาในการเล่นกิจกรรมนั่นเองนะฮะอย่างแรกเนี่ยเมื่อเราได้รับโทเค็นแล้วเราได้รับตั๋วจากการเล่นกิจกรรมแล้วเนี่ยเราสามารถเอาตั๋วเนี่ยไปแลกที่หน้าต่างที่ Gm ชี้ได้ถัดไปเนี่ยกล่องรางวัลเนี่ยยิ่งเราเล่นมากกิจกรรมไปมากเรื่อยๆเนี่ยกิจกรรมการสุ่มของรางวัลระดับ skin Ultimate เนี่ยทำให้เรามีโอกาสได้มากขึ้นนะฮะอีกทั้งเนี่ยโทเค็นที่มีเพิ่มเวลานะฮะสามารถช่วยเพิ่มเวลาในการเล่นเกมได้ด้วยระยะเวลานานขึ้นนั่นเองเกมนั่นก็คือเกมในหน้านี้นะทุกคน อย่างแรกก่อนเลยเราต้องมีโทเค็นก่อนเพราะเราเห็นใช่ไหมพี่หมาปักมีอยู่ซูนันเข้ามาที่มุมขวาล่างนะฮะกดเพิ่มไปนี่คือหน้าต่างนั่นเองนะฮะหน้าต่างนี้เนี่ยจะเป็นการรับและเชิญก็คือพูดง่ายๆว่าเราเนี่ยสามารถส่งเวลาเนี่ยให้เพื่อนข้างล่างได้นะฮะซึ่งเพื่อนที่ต้องการความช่วยเหลือเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณสามรายชื่อที่พี่ปักเจอก็กดส่งไปเลย เนี่ยเห็นปะเราส่งโทเค็นเพิ่มเวลาให้เพื่อนเราก็ส่งไปอีก ซึ่งการที่เราส่งให้เพื่อนเนี่ยเพื่อนก็จะส่งให้เราด้วยนั่นเองนะฮะจะเป็นการช่วยเหลือกัน แถมเราสามารถเชิญชวนให้เพื่อนมาเล่นกิจกรรมอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะฮะนี่เราก็เชิญชวนไปเลยทีเดียวนะฮะส่วนวิธีการหาโทเค็นนี่ง่ายมากๆกดคำว่ารับไปเลยนะฮะรอบนี้กิจกรรมเนี่ยก็ง่ายมากนะครับจะเป็นกิจกรรมรายวันซะส่วนใหญ่นะก็คือหนึ่งเนี่ยเข้าล็อกอินก็รับไปเลยนะฮะสองอันโทเค็นเด้งแบบนี้ และสองคือแชร์กิจกรรมเนี่ยสองครั้งต่อวันเนี่ยเพื่อรับหนึ่งโทเค็นแล้วก็สามเนี่ยเล่นมินิเกมเนี่ยทั้งสามด่านเนี่ยก็ได้รับสองโทเค็นด้วยนะฮะแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือการไปเชิญเพื่อนเนี่ยใช้การโทใช้การโทเค็นเพิ่มเวลาในการยืดเวลาเล่นเกมทำให้คะแนนเนี่ยสูงขึ้นนั่นเองก็คือพูดง่ายๆพอเรากดเชิญเพื่อนอะไรพวกนี้เยอะๆเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยได้คะแนนมากยิ่งขึ้นนะฮะโอเคไหมเพราะว่ามันยืดเยื้อเวลาในการเล่นไงเอออันนี้ทุกคนน่าจะเข้าใจนะทฤษฎีง่ายๆเลยกิจกรรมนี้เนี่ยต้องขอบอกเลยนะมีอยู่สามกิจกรรมแต่พี่ปังเนี่ยมีอยู่สองโทเค็นเดี๋ยวจะทดสอบให้เล่นแค่สองกิจกรรมก่อนนะอย่างแรกนะฮะจะเป็นกิจกรรมของตัวเกมยิงธนูนะฮะตัวนี้เนี่ยจะเหลือสิบทับสิบนะฮะหรือถ้าเราเล่นทั้งสามอันครบเนี่ยเราจะได้ไปทั้งหมดเนี่ยสามสิบตัวนั่นเองอันนี้เข้าใจง่ายๆรายวันใช่ไหมทุกคนเออก็กดเล่นไปเลยนะฮะกิจกรรมนี้เนี่ยมันจะให้เราเลือกเพิ่มได้ด้วยนะที่จริงอ่ะมันสามารถคุณต้องการใช้ระยะเวลาเนี่ยเพิ่มอีกกี่วิกี่วิก็คือพูดง่ายๆว่าต่อหนึ่งระยะเวลาเนี่ยจะเล่นได้นานขึ้นห้าวินั่นเองอันนี้คือความเข้าใจง่ายๆนั่นเองนะทุกคนแต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีใครตกลงรับคำเชิญของพี่หมาปักซึ่งถ้าอย่างทุกคนไม่มีเหมือนพี่หมาปักกดคำว่ารับไปได้นะแล้วก็ไปเชิญใหม่จนกว่าเพื่อนจะรับนั่นเองนะโอเคนึกภาพออกใช่ไหมทุกคนอ่ะเดี๋ยวไปเล่นพร้อมกันเลยนะฮะกดเล่นเลยกิจกรรมนี้วิธีการเล่นง่ายๆนะฮะเตรียมพร้อมพร้อมแล้วไปเลยนะวิธีการเล่นอ่านได้นะทุกคนตรงนี้นะฮะซึ่งเราจะต้องเล็งและก็ยิงให้โดนง่ายๆแค่นั้นเลยการควบคุมเนี่ยก็จะเตะหน้าจอเนี่ยเป็นหลักนะเงื่อนไขก็คือเล็งกระดานเป้าหมายเพื่อทำให้ได้คะแนนเนี่ยเยอะที่สุดถ้าเราเข้าเป้าเนี่ยได้ไปเลยนะหกคะแนนและทุกๆสามสิบคะแนนเนี่ยจะได้ไปหนึ่งใบนั่นเองนะหนึ่งตัวนั่นเองนะฮะคะแนนเนี่ยการเปิดโหมดประหยัดพลังงานเนี่ยอาจส่งผลต่อประสบการณ์การเล่นเกมด้วยก็คือพูดง่ายๆนะฮะถ้าโทรศัพท์เราหนึ่งกระตุกหรือว่าประหยัดพลังงานทำให้โทรศัพท์เราเนี่ยใช้งานไม่เต็มสภาพเนี่ยหรือว่าเน็ตกระตุกเนี่ยจะมีโอกาสได้ยิงพลาดนะอันนี้ทุกคนน่าจะเข้าใจความหมายใช่ไหมทุกคนก็กดพร้อมแล้วพร้อมเลยนะฮะนี่อ่ะที่จริงมันป๊าบปั๊บที่จริงมันยิงให้โดนแค่นั้นเองทุกคนเนี่ยอ่าเนี่ยทุกครั้งคือเรายิงให้โดนเราไม่ต้องอะไรเยอะนะฮะทุกคนนี่ยิงไปเลยยิงยิงไปเลยยิงไปเลยที่จริงเราสามารถบังคับสองมือได้นะฮะแต่เนื่องจากพี่หมาปักเนี่ยเล่นกับคอมนั่นเองนะฮะเออไม่ใช่เล่นกับตัวโทรศัพท์นะฮะการบังคับสองมือเนี่ยยากหน่อยเพราะอีกมือเนี่ยต้องถือไมค์นั่นเองนะฮะเห็นไหมทุกคนได้คะแนนไม่ยากเลยทุกคนอ่า เวลาจะหมดแล้วนี่มุมขวาบนคือระยะเวลานะฮะนี่คือคะแนนระยะเวลาที่เราจะเพิ่มก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเราส่งเชิญให้เพื่อนมากเท่าไหร่เราจะได้ตัวระยะเวลามุมขวาบนเนี่ยนานขึ้นอันนี้น่าจะเข้าใจความหมายใช่ไหมกิจกรรมนี้เนี่ยพี่ปักได้ทั้งหมดหกตัวนะฮะซึ่งเหลือตั๋วสี่อันในวันนี้เท่านั้นโอเคไหมทุกคนเออสามารถเล่นต่อได้นะฮะเห็นปะเราจะเห็นว่าที่หน้าต่างกิจกรรมที่ตรงนี้นะฮะนี่มันจะเหลือตั๋วอยู่สี่ทับสิบเพราะพี่ปักได้ไปหกแล้วไงอันนี้เข้าใจความหมายใช่ไหมวันหนึ่งเราจะได้สูงสุดสามสิบตัว รวมทั้งสามกิจกรรมกิจกรรมละสิบตัวเอออันนี้ทุกคนน่าจะไม่งงนะฮะกิจกรรมที่สองก็คือตีตัวตุ่นเนี่ยอ่ะกิจกรรมตีตัวตุ่นก็เหมือนกันฮะทุกอย่างอธิบายเหมือนกันเดะๆเลยขอเล่นเลยละกันไม่อธิบายเยอะก็คือตีให้โดนตัวตุ่มให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะทุกคนนี่อ่าปั๊บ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  ปั๊บปั๊บไอ้ยอย่าไปตีลูกระเบิดนะทุกคนถ้าเราตีลูกระเบิดเนี่ยมันจะทำให้เวลาเราเนี่ยอ่ากูก็ทดลองแล้วก็ตีเลยอ่ะ ปั๊บอ่าเนี่ยตีไม่โดนอีก โอ้โหลูกระเบิด ปั๊บปั๊บอื้อหือตีลูกระเบิดนี่ มันจะเป็นกิจกรรมที่พี่ปักไม่ค่อยอยากเล่นที่สุดนะฮะสำหรับกิจกรรมนี้เพราะตีบางทีเนี่ยเหมือนมันตีโดนนะแต่มันไม่แตกมันไม่ตายยังไงไม่รู้ ตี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 โอ้ยหมดเวลาเหมือนกูไม่ได้อะไรเลยอะเมื่อกี้ <laughs> ได้ไปห้าใบนะฮะสูงสุดนะได้มาสิบเอ็ดใบเลยนะฮะซึ่งกิจกรรมนี้ยังมีเพิ่มเติมด้วยที่มุมซ้ายล่างนะถ้าเรากดเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวพวกนี้เนี่ยเราสามารถใช้ในการแลกของรางวัลต่างๆได้เยอะแยะมากมายก่ายกองเลยแต่มันจะมีกล่องรางวัลพิเศษอยู่ที่มุมขวานะฮะกล่องรางวัลพิเศษเนี่ยมันจะมีระยะเวลาก็คือยิ่งเราเล่นเกมเนี่ยหน้าต่างหน้านี้เนี่ยมากยิ่งขึ้นเราจะมีโอกาสได้รับกล่องรางวัลพิเศษมากยิ่งขึ้นล็อกอินหนึ่งทับห้าเพื่อรับก็คือเอาง่ายๆว่าล็อกอินห้าครั้งเพื่อรับกล่องรางวัลหนึ่งกล่องพูดง่ายๆเข้าใจใช่ไหมทุกคนเหลืออีกศูนย์วันซึ่งพี่ปักน่าจะไม่ทันหรือเปล่าหลายคนเนี่ยจะเล่นทันไปแล้วนะฮะก็แล้วแต่ดวงก่อนแล้วกันนะครับกิจกรรมนี้ก็ง่ายมากรับแค่นี้ทุกคนหลังจากที่ทุกคนทำตั๋วได้ครบแล้วอย่าลืมนะทุกคนมาแลกตัวสกินฟรีหรือฮีโร่ฟรีด้วยนะฮะนี่พอเรากดมาเนี่ยมันจะให้เราเลือกนะย้ำนะฮะกดตรงนี้แล้วมันจะมาโผล่หน้านี้สิ่งไหนที่เรามีแล้วก็คือไม่สามารถแลกได้ส่วนสิ่งไหนที่เรายังไม่มีก็สามารถแลกได้แค่นั้นเองฮะทุกคนย้ำว่ามันไม่มีการ refresh นะฮะพูดง่ายๆว่าถ้าสุ่มมาแล้วเป็นแบบเหมือนของพี่หมาปักของเกลือแบบเนี้ยก็ต้องได้ของเกลือกลับไปแล้วแต่ดวงจริงๆนะทุกคน อ่าพี่หมาปักมีภาพไปดูสุดท้ายนิดนึงนะครับเพราะกิจกรรมแจกตั๋วนี่ไม่มีโชว์ให้เล่นเพราะว่าคะแนนไม่พอนะเมื่อกี้เนี่ยก็ตามรูปนี้นะฮะโรงละครแจกตั๋วนะมุมซ้ายล่างนะเราจะเห็นนะฮะว่ากิจกรรมเนี่ยมีสามสิบวิเหมือนกันนะฮะขอแค่เราเนี่ยเล่นให้ได้เล่นให้ทันแค่นั้นก็เหมือนเดิมนะฮะนี่คือหน้าต่างรูปรวมกิจกรรมทั้งสามกิจกรรมนั่นเองใครเหมาะสมที่จะเล่นกิจกรรมไหนก่อนก็แล้วแต่นะแต่สำหรับพี่หมาปักเนี่ยกิจกรรมที่ง่ายที่สุดก็คือเกมยิงธนู <laughs> เพราะมันกดค้างได้เลยอ่ะแต่ไอตัวตุ่นเนี่ยชอบไปตีโดนลูกระเบิดมันลบเวลานะทุกคนเออคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะใครที่เล่นไปถึงไหนแล้วใกล้จะได้หรือยังไงเนี่ยหรือว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับขอไปที่ลงช้าแต่กำลังจะรีบลงคลิปคลิปหลายๆคลิปนั่นเองนะฮะไปแล้วนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บหมวบจ้าช่วยแชร์คลิปไปด้วยนะช่วงนี้หายไปนานคลิปมีคนดูน้อยลงแต่พยายามจะตั้งใจคลิปทำคลิปเหมือนเดิมนะไปแล้วนะจ๊ะรักนะจุ๊บจุ๊บหมวบหมวบจ้าไปแล้วครับ